สวัสดีครับผม วันนี้เราพามาดูการสีข้าวนะครับผม สีข้าวแบบสมัยเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับผม นี่ครับ เกี่ยวข้าวเสร็จ เกี่ยวข้าวมาแล้วก็มัดเป็นมัดๆ นะครับผม นี่ครับ แล้วก็จะยัดไปข้างในครับ คือรถนวดข้าวนั่นเองครับผม เร่งเครื่องแล้วครับผม ชาวบ้านเกี่ยวข้าวมาแล้วก็เอามานวดนะครับ นี่ครับ อันนี้ส่วนน้อยนะครับผม เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะเกี่ยวข้าวด้วยรถแล้วก็เอาออกมาเลยครับ มาเป็นเม็ดข้าวนะครับผม แต่อันนี้ข้าวน่าจะอยู่แบบตามห้วยแบบเนี้ย รถเกี่ยวลงไม่ได้นะครับผม เลยต้องมาเกี่ยวเสร็จก็เลยต้องมานวดข้าวแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ จะมีคนนั่งยัดอย่างนี้ครับ ยัดครับ ยัดข้างในนะครับ นี่ครับ หน้าก็จะออกแบบนี้นะครับ นี่ครับ รถนวดข้าวครับ สมัยเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับผม ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผม นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะมีฟางออกฝั่งนู้นครับ ฟางออกฝั่งนู้นครับ โอ้ ลมมาฝั่งนี้นะ นี่ครับ นวดข้าวแบบนี้ก็เร็วเหมือนกันนะครับผม เนี่ย ได้ฟางไว้ด้วยครับ ฟางนั้นเอาไว้ให้วัวกินนะครับผม แต่ถ้าเราเกี่ยวรถนั้นฟางก็ต้องเก็บฟางทีหลังครับ แต่แบบนี้ไม่ต้องครับผม ก็เอาฟางไว้แบบนี้เลยครับผม ครับ โอ้ เร็วมากเลยครับผม เนี่ย คนยัดเร็วมากเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับผม ได้หลายกระสอบเลยครับ นี่ครับ ข้าวก็จะออกมาแบบนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้ข้าวออกมานะครับ เนี่ยครับ ข้าวก็จะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่กระสอบ เตรียมกระสอบไว้แบบนี้เลยครับผม ข้าวก็จะไหลมาแบบนี้ อันนี้ข้าวอะไรพี่ ข้าวเม็ดมะขามเหรอ อ๋อ ข้าวเป็นเม็ดสีแดงๆ ครับ เป็นข้าวเม็ดมะขามนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ จะมีแผนกเย็บครับ แผนกเย็บก็เย็บไปนะครับผม นี่แผนกกรอกข้าวก็กรอกไปนะครับผม นี่ครับ ข้าวเม็ดมะขามนะครับ ดูสีข้าว นี่ครับ เม็ดสวยมากเลยนะ เม็ดสวยมากครับผม ข้าวออกสีแดงๆ ครับผม เรียกข้าวเม็ดมะขามนะครับ แถวบ้านเรียกอย่างนั้นเนี่ย นี่ครับ อันนี้คือแผนกเย็บนะครับ แผนกเย็บ เย็บก็เย็บไปนะครับ เนี่ย กรอกข้าวฝั่งนู้นก็กรอกไปนะครับ โอ้ ฝั่งนี้มืด นี่ครับ ฝั่งนู้นคนยัดก็ยัดไปครับ คนโยนก็โยนไปนะครับ นี่ครับผม สมัยนี้หาดูยากนะครับผม ที่เป็นแบบนี้ สมัยเมื่อ 10 ปีที่แล้วนั้นเยอะมากเลยครับ แต่สมัยนี้นวดข้าวแบบนี้น้อยมากครับผม เพราะส่วนมากเขาจะเอารถเกี่ยวอย่างเดียว รถเกี่ยวนี่จบทีเดียวนะครับ ไม่ต้องลำบาก เกี่ยวเสร็จก็เอาไปตากเลยครับผม แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะลำบากนิดนึงครับผม ต้องคอยมานวดอีกรอบหนึ่งครับผม แต่ก็ดีกว่าสมัยโบราณนะครับผม สมัยโบราณนั้นต้องฟาดเอานะครับผม สมัยนี้ก็ไม่ต้องแล้วครับผม นวดมีอยู่สองอย่างครับ แล้วแต่เขาจะเลือกนะครับผม แล้วแต่เจ้าของนาจะเลือกว่าจะเลือกเอาแบบไหน เลือกเอาเกี่ยวเลย รถเกี่ยวเลย หรือว่าเอาแบบเกี่ยวมือแล้วก็เอามานวดแบบนี้นะครับผม ถ้านวดแบบนี้ก็ดีอย่างคือได้ฟางครับ มีฟางฝั่งนู้นครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นวดเร็วมากเลยครับผม ยังไม่ถึง 10 นาทีเลยครับผม ดูครับ ได้หลายกระสอบแล้วครับ เร็วมากเลยครับ นวดแบบนี้ ฟางก็ได้ด้วยนะครับผม เนี่ยฟางครับ ฟางเก็บไว้ให้วัวกินนะครับ นี่ครับ คนโยนก็โยนไปนะครับ คนยัดก็ยัดไปนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ กล่องห่อครับผม กล่องห่อฟางครับผม เนี่ยยัดจากตรงนี้ไปนะครับผม ก็ออกครับผม แล้วขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ